ตัวบริหารก็สนุก เต้นได้ปะเต้นได้ปะเต้นได้ปะ โอ้โห
บังใช่ปะ
เปล่าร้อน
อ๋อคุยก็บัง
นั่นไงบริหารเองอันนี้ไงต้องนับ
บริหารมันสวยตายตั้งแต่ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ดูใช่ไหมไปดูมาตอนที่เขาแข่ง
จริงมั้ย
ไม่มีน้ำแข็ง
พร้อมอ่ะ
ยักษ์บังอ่ะ
พวกเราชาวคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอนำเสนอ กองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ ในรูปแบบของ ประวัติศาสตร์ บริหารธุรกิจ เปิดตำนานประวัติศาสตร์ บริหาร ร่วมเล่าขานสถาบันการศึกษา กรมหลวงชุมพรสรรสร้างมา พัฒนาพระนคร อนันตการ
ยอมเลย
สวย
ใครจะมาลุกลานใครไม่อยากศักดิ์ศรีใครดูหมิ่นไม่ดีขอยกนี้เพื่อพระนครเราพร้อมเราสู้จนวันตายชีวิตต้องมาลายเราไม่ยอมเราไม่เอา ครับ
กี่ตัวแล้วนะ นับดิ กองชุดแล้วก็กองทำไมห้าหก ทำดี เขาให้กี่กี่นาทีอะสิบนาที